สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เบิดมื้อเนาะยังบ่ได้ลงคลิปอยู่ฝนตกพี่น้องเบิ่ง อากาศด้านหลัง ด้านหลังของตัวบ้านเด้อจ้า
สบายนะ
โอ้ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปทางใดก็บ่ได้ว่าสิพากัน ไปแก่มองแก่เมืองก็บ่ได้ไปจ้อยก็สิมากินข้าวอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย สาวนุก
สบายดีพี่น้องคั่วไก่กันพี่น้อง
สิเฮ็ดหยังกิน
มาแพงเลยนึ่งเฮ็ดเจียวส้มก็แซ่บเลยนะ
สิหนึ่งวะบ่แพน
สบายดีพี่น้อง ขอชิ้นหนึ่งพี่น้องเลย
น้องเคยโชว์ชิมือจ้า
ทางนี้เป็นนั้นแม่ครัว
ไปแล้ว เราก็ได้หกสิบพันโตแล้ว
เราเอิ้นหกสิบพันบ่นี่
อืม
ไก่นี่ห้าสิบพันเด้อจ้ะ
เกือบหมดโตสองร้อยพี่น้องไก่บ้านแพงนะ คือได้ไก่อพันเนาะ
หนึ่งไก่บ้านเนาะ
แม่ บ่แพงมันนี้มาแล้วแพงครัว
ร้อยกว่าบาท
บ่แพนเพิ่นว่าสิเฮ็ดหนึ่งหนึ่งเบิดโตเลยหนึ่งแล้วเฮ็ดแจ่วส้มจ้ำแม่นบ่
มี
แม่น
มีมีซึ่งบ่
ทีนี้ก็สาวนุกเพิ่นสิคั่วไก่จ้ะ
ตัดตะเคียนนี้ออกพี่น้องแล้วก็สิจก
ขี้มันได้บ่ออกบ่
จกขี้เอาออกแหละสิจกสิปะแล้วก็จกออก เอามาคั่วมาล้างแล้วก็ยัดเข้านี่คืนแล้วก็
อืม อืมมาถ้าเบิ่งตอนเพิ่นสิเอือบอิหยังกันเนาะตอนชำแหละนี่เอาจุซะก่อนอย่ามันบ่งามเนาะ อันนั้นบ่สาวนุก
อืมว่าสั้นละพี่น้องเลย
<laughs> บัดนี้สาวนุกเพิ่นก็ได้ชำแหละเครื่องข้างในมันออกเรียบร้อยแล้วจ้า
มันจะใส่เกี๊ยวตีนมันพี่น้องยัดเข้าท้อง เครื่องในแม่เขาก็สิยัดใส่ท้องหมดพี่น้อง
บ่เอือบก่อนบ่
เอือกหั้นแหละ
อ่าบัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดเครื่องเอือบเนาะ
อืม เอือกเขาก็มัดได้เลย เก็บไปได้เนาะ
นี่พี่น้องอันนี้ก็ หน่วยไข่ยัดเข้าไปในท้องมัน
จะมีซอย
เวลากินหน่วยไข่ออกออกมาแล้วมันจะหอมกระกระตูเลยพี่น้องเลย
มันมะกรูดไว้ใส่ไปเลย
อืมหน่วยไข่อย่างเดียวพี่น้อง
ใส่แต่ภาษาไทย
ถ้า
ไปสั้นเนาะ
บัดนี้น้องเคยก็สิมาเอือบ เอือบเจ้าใส่เพียงแหน่
นี่ครับ ใส่ผงชูรสพี่น้องราดกระตูมัน
โอ้ยออกมาเพิ่นเลยนี่
ให้มันนัว
ใส่ผงชูรสทา แล้วก็เตรียมตัวนึ่ง
สูตรไปสูตรมันเลยพี่น้องเด้อ
ผงสูบาแพน
บ่แม่น ทาผงชูรสว่าซั่นแล้วเพิ่นสิเอาไปนึ่งได้พี่น้องเอ้ย
ชูรสทาเกลือพี่น้อง
สิแซ่บบ่ ต้องแซ่บแม่นบ่
แซ่บแซ่บ
แล้วเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ
นึ่งเฮ็ดน้ำจิ้มส้ม
จ้ำ
รับรองมาขออีกตัวนี้
แม่นบ่
โอเค
เอาเอาสิไข่มัด
นี่บอกแพนเอาเปลือก
ฮะ
เปลือกอันที่ นี่
ซอยกันผัวกับเมียพี่น้อง
อืมเป็นตัวตรงนี้
อืม
เรียบร้อยเตรียมหนึ่ง
เรียบร้อยพี่น้อง
ใส่แต่เป็นนัวบ่ใส่เกลือบ่
แม่น
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเกลือก็ใส่เป็นเนื้อ
ใส่แล้ว
อืม
ก็ใส่แล้วพี่น้องผงชูรส แล้วก็นี่
เครื่องปรุงมันมีแค่นี้แม่นบ่เกลือกับแป้งนัว
อืม เออ
พูน รสเด็ดคือน้ำจิ้มพี่น้อง
จิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อโอเคสิ
ไก่นอนมวยเลยพี่น้องเลย
เอามาหนึ่งเด้อจ้า
อืม
ปิดไว้พี่น้อง
วันนี้เฮาก็มารอเบิ่งบ่าวแพนเพิ่นสิอั่นเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อจ้าหลังจากรอไก่ที่สุก
เอาก็ใส่กระเทียมกับมะพริกลงเลยเด้อจ้ะพี่น้องก็สิใส่ผงชูรสจักนิดนึงนะพี่น้อง
มาเตรียมเฮ็ดอันน้ำแจ่วอันกินกับหนึ่งไก่เด้อจ้าเด้อ
เนี่ย บีบมะนาวลงจ้ะพี่น้อง
เฮาก็ตำหมักเผ็ดละเอียดแล้วจ้า สนุกเพิ่นก็ใส่น้ำมะนาว
พี่น้อง
สวยอันจนนั้นเบิดมือแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องขอโทษขออภัยนำจ้าลงคลิปช้า พอดีว่ายุ่งๆอยู่เนาะ
ใส่น้ำตาล ช้อนครึ่งนะจ๊ะพี่น้อง เจียวส้มกินกับ เฮ็ดน้ำจิ้มกินกับไก่นึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง ออกมีหวานนิด เค็มนิดนัวนิด ออกเปรี้ยวหวานนิดหนึ่งพี่น้อง ใส่ผักหอมลงเลยจ้ะพี่น้อง
แซ่บแล้วแม่นก
แซ่บแล้ว
เออโอเคจ้ะ วันนี้เฮากะสิมาเบิ่งไก่ที่เฮานึ่งไว้พี่น้อง จ๊ะเอ ตาแซ่บบ่ลุง
ไปเคยหนึ่งไก่
แม่นี่แหละหนึ่งไก่สุกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาก็มากินกันเลยจ้า
ไปสิเคยหนึ่งไก่กิน
นี่ก็แล้วละจ้าไก่หนึ่งเฮากินกับแจ่วส้มมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วล่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคน คนก็ได้เศร้าแล้วก็พากันลากสาดมาปูกินกลางเดินเลย
สบายดีพี่น้อง
กินอยู่เพื่อนกับซีซันบ่มีเนาะ
อืม
บีออก
เอ้ย
เบิ่ง
หนึ่งไก่เป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่
มืออื่นเขาหุงเขาบ่
เฮ็ดหยัง
มือแดง พัดชี
อืม
มาเด้อจ้าบัจจุทุกคน
แหกออกกับพี่น้องเอ้ย ฮ้อน หาก็ออกจากเตาทีนี้ มา
เอาลูกอ่ะ ของแซ่บ
ขาไก่ มันมีเสียงน้อง
แม่มันคือขมแท้
มันขมบ่
คมบ่
มันเป็นอิหยัง
เอากินซีนมาซะ
มันบ่ได้ขม
บอกแพนไปใช้สาวนุกบอก
มันเป็นอิหยังแหละนะ
เอฟ ซีนำ
บ่แพนเพิ่นไปตัดไม้เด้อพี่น้องเพราะว่าจะมาเฮ็ดเตียงอยู่ห่มไม้นี่แหละ
เฮ็ดเตียงนั่ง
แล้วก็สิเฮ็ดอันสาวตากผ้านะพี่น้องเพิ่นว่า จงไว้ให้ในเด้อจะค้าหนึ่งว่าไปเอาไม้ก่อนเพิ่นว่า
ลูกไปเอามีดนะลูก
มันเป็นหยัง
นี่เนาะ
แฮะเอามีดนั่นล่ะ
มันก็บ่ได้ขม
อยากกินไก่แย่
เอออะไรจังกินไปเอาก่อน
แต่ อีแม่ได้กินแต่หลาแต่ แม่กิน ได้ได้กินทีหลัง
เอามีด
มีด
ลืมได้หาพี่น้องเลย
มีดน้อย มันฮ้อน กินไว้
ไก่เนี่ยกับเนี่ยขาหนึ่ง คือไก่น้ำบ้านนี่แหละพี่น้อง
หนึ่งใกล้บ้านนะจ๊ะพี่น้อง มันยังฮ้อนอยู่พี่น้อง
มีดน้อยๆให้มันจังเขา เอามานั่งลูก
อืม
ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง
เห็นเลย
อื
เขาใส่บัน
ม เขาขอบอกก่อน
เขา เอาเขาใส่บัน
ฮ้อน
น้ำจิ้มสามรสเขาเอิ้น
หวานเปรี้ยวนัว
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืม
ทำมากินได้ไม่หอมแข็งเนาะ ว่าหันหนึ่งไก่ทำมาให้แจ่วไม่กินนะแซ่บ คนคนแจ่วขิงนะ
แต่ว่าหันมาไก่อันเผาหัง เปิดชุกมันง่าย
อืม
แซ่บลูก
ชอบอยู่
มันเผ็ดยังนะ
อืม
เป็นหยัง
จัก
ทำไงพูด
จะให้คำใหญ่โพด
อย่าเร็วกินเอง
อืมนะ
กินกินพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่
เออ
กินละลายใหญ่ไว้
ข้าวเย็นเหนียวเหนียว
ก็ได้เนาะกินหมด เอากินแบบแกง ก็เอาบุญกิน
มาเด้อจ้ากินข้าว คือสิแล้วแรงแล้วกินปัน แล้วอยู่บ่ บ่แล้วดอกฮะ กินใส่ข้าวไว้เด้อ
ตอนแรกกินอาหารญี่ปุ่น
ต้มมีบ่
เป็ดจอมป่วนอยู่น้ำอาเพิ่นเลยพี่น้อง
คนมันยัง คือว่าไง นึกว่าหนวดไก่แล้ว
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งพอดี พอดีชุก ขนาดว่าไก่อ่อนเลยเนาะ ยังเงงเฮงว่ายังมันชุก
แม่ หนวดไก่ปะเนี่ย
หึ
หนวดไก่เหรอ
อืมหัวไก่
ผู้ชาย
อืมผู้ชาย
ขนมันลูก ขนไก่ ไก่แม่นี่บ่แม่นไก่พี่ ไก่ก็มีหนวดบ่
จังนั้นก็พ้นก็ได้แล้วพากันนั่งกินข้าวไป
คนไหลเขา
อากาศครึมๆ
น่ะถ้าเบิ่งเลิกโชว์คนไหลเขาเพื่อน
คนไหลที่เฮาเขาเฮือนมา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจ สุขๆสู้ๆคลิปเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
คลิปนี้น้องลุงก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยนะบ๊ายบาย
บ่าวแพนสาวนุ่งอีกแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายสบายดีพี่น้อง
มือกล้อง